หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่ 14 ตอนหนึ่งวัวขีดพื้น เย่เสี่ยวเทียนกับเหวินอ้าวเป็นเพื่อนเก๋อตัวเหล่าอินโกเล่าและคนของภูเขามาตรวจสอบวัวตัวผู้นั้น ในค่ายภูเขามีคนเลี้ยงวัวเหวินอ้าวก็ยังขอให้ค่ายตระกูลอุยจัดหาชาวนามาตรวจสอบผานไถ แน่ใจว่าไม่ได้เล่นลูกไม้อันใด ยามนั้นหูหยินที่มีอำนาจเต็มของค่ายตระกูลอุยถีซีซือนำบุตรชายมาถึง ถูซือน้อยถูกองครักษ์อุ้มลงมาจากหลังม้าพอเห็นเก๋อตอนเหล่าก็เรียกหาอี้ฟู่พลางก็วิ่งเข้ามาเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบเห็นเก๋อตอนเหล่าก้มเอวลงอุ้มถูซือน้อยขึ้นมาอินโกเล่าก็อธิบายต่อเย่เสี่ยวเทียนว่าแต่เท้าพอกลับเมืองถงเหยินค่ายภูเขาเรากับค่ายตระกูลอุยก็พบกันที่ภูเขาปากแพะหูหยินตระกูลอุยบอกว่าเก๋อตอเหล่ามีส่วนคล้ายกับสามีผู้ล่วงลับจึงให้บุตรชายกราบเก๋อตอเหล่าเป็นบิดาบุญธรรม เย่เสี่ยวเทียนพอฟังต้องเหลือกตาขึ้นหวีฟุซุ่นมีรูปลักษณะใดเขาทราบกระจ่างดีไหนเลยคลับคล้ายเก๋อตอเหล่าแสดงว่ามารดาเขาคิดหาผู้ช่วยให้ผู้เป็นบุตรชายขณะครุ่นคิดกว่าจีเก๋อหลงเดินเคียงคู่มากับแม่นางใช่หนีระหว่างทางกว่าจีเก๋อหลงเด็ดดอกไม้มาร้อยเป็นพวง ยื่นส่งต่อใช่หนีกล่าวว่าแม่นางใช่หนีให้แก่ท่านใช่หนีกรอกตาแล้วกล่าวให้ข้าพเจ้าทำอะไรกว่าจีเก๋อหลงแยกเขี้ยวหัวรอกกล่าวว่า <laughs> วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส รอจนอาทิตย์ลอยขึ้นแสงอาทิตย์คงร้อนแรงท่านสวมพวงดอกไม้จะช่วยบดบังแสงอาทิตย์ใช่หนีอยู่บนเขาอยากจะมีคนพเนาพนอเอาใจจึงยิ้มละลื่นแจ่มใสรับพวงดอกไม้มาสวมลงบนศีรษะ ในที่สุดอาทิตย์ลอยขึ้นวัวตัวผู้ถูก ปลุกลุกขึ้นยืน มันอยู่ในวัยฉกรรจ์โครงกระดูกแข็งแรง ลำตัวดำมาเมื่อมเขาวัวทั้งสองข้างก็ยาวทั้งงอโค้งพอสวมผานไถคล้ายนักรบสวมเกราะเหล็กชั้นหนึ่งตามข้อตกลงที่ทำไว้จะไม่จัดการถือผานไถมีเพียงผู้คนที่ขี่ม้าตามหลังคนเหล่านั้นหวดแส้ใส่อากาศบังเกิดเสียงร้องดังฉาดฉาดหลายคราวัวตัวนี้เป็นวัวไถคุ้นกับการไถนาพอสวมแอกลงที่คอวัวมันก็ตาเตรียมเดินหน้า เสียงหวดแส้พอดังวัวตัวผู้ก็ขยับขาลากใบไถจนดินโคลนม้วนตลบขึ้น คนของตระกูลจางตระกูลอุยตระกูลกวาจีชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าและถูซือก็มาเป็นสักขีพยานกันควบม้าตามติดอยู่ด้านหลังของวัว วัวลากใบไถโถมออกไปเป็นเวลาระยะทางหลีเศษพึ่งข้ามเนินลาดเทแถบหนึ่งที่เบื้องหน้าก็บังเกิดเสียงดีดสีตีเป่าขบวนเป่าปีขบวนหนึ่งสวมชุดสีแดงห้อมล้อมเกี้ยวแดงหลังหนึ่งมาแม้แต่ม้าพาหนะยังพันผ้าแดงไว้ขบวนส่งเจ้าสาวเหล่านี้ได้รับคำสั่งจากวีถงล่วงหน้าเพราะเห็นวัวไถสวนมาพากันร้องว่ามีวัวบ้าโถมเข้ามารีบหนีเจ้าบ่าวบังคับม้าไปก่อนขบวนเป่าปีรวมทั้งคนแบกเกี้ยวก็หลบหนีไปทางตะวันตกทางตะวันตกเป็นพื้นที่ของตระกูลอุยส่วนทิศตะวันออกเป็นของตระกูลจางหากเดินไปทางขวางไม่นาน จะเข้าสู่พื้นที่ของตระกูลอุยยามนี้พระอาทิตย์เพิ่งลอยขึ้นต้องรอจนพระอาทิตย์ตกดินค่อยยุติแต่วัวตัวนี้นั้นเห็นที่เบื้องหน้ามีฝูงชนเตลิดเปิดหนีเพียงชะงักงันวูบจากนั้นก็ก้มหัวลากผานไถเดินต่อหาได้สนใจคนชุดแดงที่วิ่งหนีไหมซึ่งความจริงวัวตาบอดสีไม่มีความรู้สึกพิเศษต่อสีแดงนักสู้วัวที่โบกผ้าแดงที่ปลุกเร้าอารมณ์ของคนดูไว้ขณะที่วัวกระทิงนิยมการต่อสู้อยู่แล้วก่อนเริ่มการแสดงก็จะถูกขังอยู่ในคอกเป็นเวลานานเกิดความหงุดหงิดอยู่ก่อนพอเริ่มการแสดงผู้ชมส่งเสียงโห่ร้องตะโกนหนุนบวกกับมีนักสู้วัวที่ถือผ้าแดงโบกสะบัดไปมาวัวกระทิงจึงเกิดความโกรธแค้นพุ่งโถมใส่นักสู้วัวจางหวีถงได้ยินคำบอกเล่าของนักบวชซีหยางหลังจากเลือกวัวตัวผู้ก็ใช้ผ้าแดงทดสอบดูวัวตัวผู้ถูกจูงมายังหมู่บ้านถึงตึกตระกูลจางเกิดความไม่คุ้นเคยไม่สบายใจอยู่ก่อนพอถูกผู้คนยั่วยุก็เปิดฉากจู่โจมจางหวีถงพอเห็นเช่นนั้นเข้าใจว่าวัวมีปฏิกิริยาต่อผ้าแดงจริงๆยามนี้วัวตัวผู้ล่ามแอกเข้าใจว่าผู้คนนะให้มันไถนามิหนำซ้ำฝูงชนที่เบื้องหน้าพอเห็นมันก็หลบหนีไม่ได้กระโดดโลดเต้นหรือโบกผ้าแดงยั่วยุจึงไม่บังเกิดความคิดจู่โจมขณะเดียวกันคนในชนเผ่าเกิดตัวเหล่ายังเทของเหลวที่ปรุงขึ้นเป็นพิเศษบนเส้นทางที่ต้องการให้เดินผ่านของเหลวนี้ผสมจากพืชและสัตว์ส่วนของพืชเป็นพืชหญ้าที่วัวชมชอบส่วนของสัตว์กลั่นจากวัวตัวเมียปลุกกำหนัดของวัวตัวผู้ขึ้นดึงดูดวัวตัวนี้กว่าชาวบ้านที่สวมเสื้อแดงและแตกเตลิดหลบหนียังคงขึ้นเหนือต่อไปจางหวีถงเห็นขบวนรับเจ้าสาวกลุ่มนี้ล้มเหลวจึงเรียกหาองครักษ์ผู้หนึ่งมาออกคำสั่งหลายคำองครักษ์นั้นก็ควบม้าเป็นวงอ้อมไปเบื้องหน้าลุดไปยังแจ้งให้ขบวนที่สองตาเตรียมตัวเกิดตอนเหล่าเห็นจางอี้กระซิบบอกต่อองครักษ์นั้นจึงแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> ที่นี้เปลี่ยวร้างไร้ผู้คนไหนเลยมีขบวนรับเจ้าสาวคงเป็นลวดลายของตระกูลจางแน่นอนเหวินอ้าวกล่าวว่ามีผิดพิธีแต่งงานกราบไหว้ฟ้าดินกระทำตอนพลบค่ำช่วงเวลาที่หยินหยางบรรจบพบกันไหนเลยมีขบวนรับเจ้าสาวตั้งแต่เช้าพวกมันคงมีแผนชั่วช้าอันใด องครักษ์ของจางหวีถงเสาะพบขบวนรับส่งเจ้าสาวที่รออยู่ข้างทางออกคำสั่งว่าขบวนแรกล้มเหลวพวกเจ้ารีบเข้ารับหน้าจัดเตรียมประทัดเอาไว้ด้วยหากล่อมันไปไม่ได้ก็จุดประทัดใส่สตรีชนบทที่ปลอมเป็นเจ้าสาวพอฟังรีบมุดหน้าเข้าเกี้ยวบุรุษที่ปลอมเป็นเจ้าบ่าวคลุมแพรแดงหน้าอกผูกดอกไม้แดงช่อหนึ่งรีบยกขบวนออกไปอยู่ที่นั้นอยู่ที่นั้นเจ้าบ่าวเห็นวัวตัวผู้ลากผานไถมาที่ด้านหลังมีผู้คนขี่ม้ามากมายจึงส่งเสียงร้องบอกเห็นวัวตัวผู้ใกล้เข้ามาวัวแม้มีความอดทนกว่าม้าแต่ก็วิ่งไม่รวดเร็วบวกกับลากผานไถระดับความเร็วยิ่งไม่รวดเร็วเช่นตอนแรกนี่เป็นวัวไถของบ้านใดไฉนถึงวิ่งมาทางที่นี้หลีกไปหลีกไปเจ้าบ่าวนั้นแซงเป็นร้องบอกขบวนดีสีตีเป่าที่ด้านข้างก็ขยับเข้าใกล้จงใจอวดชุดแดงที่สวมใส่วัวตัวผู้นั้นไม่ได้กลิ่นของพืชหญ้าอันโอชะและกลิ่นของวัวตัวเมียที่ยวนใจอีกเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาเห็นคนเหล่านี้จงใจยั่วยุจึงร้องมอคำหนึ่งก้มหัวที่มีเขาวัวแหลมคมลงตาเตรียมบุกจู่โจมมีคนร้องบอกให้จุดไฟพวงประทัดซ่อนอยู่ใต้เกี้ยวสตรีชนบทที่ปลอมเป็นเจ้าสาวก็ยื่นพวงประทัดออกไปมีคนอาศัยตัวเกี้ยวบดบังกวัดแกว่งชุดไฟจุดขึ้นยังไม่ทันเป่าลมใส่ชุดไฟก็ลุกไหม้พอดีลามใส่พวงประทัดแว่วเสียงประทัดแตกดังโครมครามเจ้าสาวกรีดร้องคำหนึ่งวิ่งหนีออกจากเกี้ยวไปได้10 กว่าก้าวก็นั่งยองๆบนพื้นหญ้าอาเจียนออกมาคนจุดประทัดก็ลนลานวิ่งหนีพวงประทัดจึงลามใส่ประทัดที่กองสุมอยู่ข้างในได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องเกี้ยวถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยวัวตัวผู้หงุดหงิดอยู่ก่อนพอได้ยินเสียงระเบิดก็บ้าคลั่งขึ้นมาส่งเสียงคำรามพลางพุ่งโถมออกไปตามแผนการแล้วหลังจากจุดประทัดจะโยนใส่ทางทิศตะวันออกของวัวตัวผู้บังคับให้มันหนีเตลิดไปทางทิศตะวันตกยามนี้กับระเบิดก่อนขณะที่ขบวนดีดสีตีเป่าอยู่ทางตะวันตกทางทิศตะวันออกจึงว่างเปล่าวัวตัวผู้จึงเตลิดไปทางทิศตะวันออกจางอี้เห็นวัวตัวผู้วิ่งไปยังพื้นที่ของตระกูลจางถึงกับอ้าปากอ้าตาค้างเกิดตัวเราอินโกเล่ากับพวกเห็นเช่นนั้นต่างก็หัวเราะฮาฮาออกมาประทัดทั้งหมดพอเกิดการระเบิดปรากฏเท่ากระดาษปลิวเวียนว่อนเศษประทัดพุ่งใส่ลูกกระตาของม้าขาวที่ เจ้าบ่าวขับขี่อยู่หมาตัวนั้นก็ได้รับความแตกตื่นจนเตลิดไปข้างหน้าแล้วก็พุ่งชนใส่แม่นางใช่หนีกว่าจีเก๋อหลงเห็นเช่นนั้นเป็นโอกาสที่จะพิทักษ์บุปผาจึงกระโดดลงจากหลังม้าควงหมัดอันใหญ่โตมโหฬารต่อยใส่กกหูข้างม้าขาวเสียงโครมดังหนักๆหมาตัวนั้นไม่ทันแผดเสียงร้องครวญครางก็ล้มคลืนลงกลับทับเจ้าบ่าวอยู่ใต้ร่างสร้างความเจ็บปวดแก่เขาจนแผดร้องออกมากว่าจีเก๋อหลงไม่แยแสสนใจหันไปสอบถามใช่หนีว่าแม่นางใช่หนีไม่เป็นไรกระมังใช่หนีสั่นศีรษะดวงตาทอประกายพิสดารเฝ้ามองดูกว่าจีเก๋อหลงวัวตัวผู้ลากผานไถวิ่งไปเป็นระยะทาง2 ลี้เศษค่อยชะลอความเร็วลงจางอี้กับจางหวีถงไม่อาจบังคับให้วัวตัวผู้นั้นเปลี่ยนทิศทางได้แต่เบิ่งตาดูมันใช้ใบไถขีดวาด ใส่พื้นดินสร้างความเจ็บปวดใจแก่พวกเขาราวถูกแร่เนื้อเถือหนังก็มีป่านเย่เสี่ยวเทียนเห็นว่าหากปล่อยให้วัวตัวผู้วิ่งต่อไปคงผนวกพื้นที่ทั้งหมดของตระกูลจางเข้าไปจึงกล่าวเบาๆกับเหวินอ้าวว่าพอแล้วหากปล่อยให้วัววิ่งต่อไปตระกูลจางคงบิดพลิ้วไม่ยอมทำตามข้อตกลงแล้วเหวินอ้าวเข้าใจเจตนาของเย่เสี่ยวเทียนจึงผงกศีรษะรับเย่เสี่ยวเทียนก็ใช้เท้าหนีบท้องม้าควบม้าถึงข้างกายของเก๋อตอเหล่ากล่าวเบาๆว่าวัวยังไปตามเส้นทางที่พวกเรากำหนดไว้หรือไม่ เก๋อตอเหล่ากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าใช่วัวได้รับความแตกตื่นพระจากเส้นทางที่กำหนดไว้ เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าคราครั้งนี้ตระกูลจางเสียเปรียบมากแล้วหากปล่อยให้วัววิ่งต่อไปเกรงว่าตระกูลจางจะบิดพลิ้วไม่ยอมทำตามข้อตกลงแล้วเกิดตัวเหล่าพอฟังจึงร้องเรียกว่าใช่หนีใช่หนีใช่หนีกำลังควบหมาเคียงคู่กับกวาจีเก๋อหลงไม่ทราบจะกระซิบกระซาบอันใดสีหน้าทอแววเอียงอายทั้งยินดีกว่าจีเก๋อหลงต่อยหมาตายในหมัดเดียวพิชิตจิตใจของนางทั้งสิ้นพอได้ยินท่านลุงเรียกหารีบควบม้ามาเกิดตัวเหล่าสั่งเบาๆต่อใช่หนีหลายคำใช่หนีผงกศีรษะรับกวักมือเรียกหานักรบ บนค่ายภูเขาผู้หนึ่งมา ปลดถุงน้ำจากข้างอานยื่นส่งให้ทั้งสั่งเบาๆอยู่หลายคำจางอี้กับจางหวีถงควบม้าตามหลังเหล่าองครักษ์ที่ไล่ต้อนวัวตัวผู้ใบหน้าจางอี้ยิ่งมายิ่งดำคล้ายกลายร่างเป็นเปากงจางหวีถงใบหน้ายิ่งมายิ่งแดงก่ำหากแบกดาบง้าวเดือนคว่ำจะกลายเป็นกวนอูแล้วล้วนไม่สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวของใช่หนีเมื่อผ่านภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งนักรบที่รับถุงน้ำจากใช่หนีก็อ้อมไปด้านข้างเทของเหลวที่ผสมจากพืชหญ้าและวัวตัวเมียออกวัวตัวผู้นั้นคล้ายวิ่งจนเหน็ดเหนื่อยจึงหยุดล้ม จึงหยุดเล็มหญ้าหลายคำจากนั้นเปลี่ยนทิศทางไปทางตะวันตกพอถึงเวลาเที่ยงทั้งหมดหยุดพักรับประทานเสบียงที่ใต้ต้นไม้ริมลำธารวัวตัวผู้ก็ได้รับการป้อนหญ้าน้ำในน้ำยังผสมเกลือเล็กน้อยหลังจากนั้นคนของชนเผ่าเกิดตัวเหล่าต้อนวัวตัวผู้กลับผ่านพื้นที่ของตระกูลอุยแต่ว่ามันไถคลาดตลอดทั้งเช้าสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงมากมายหากสามารถรักษาระดับความเร็วเช่นตอนเช้าอีกทั้งหมดแหงนมองท้องฟ้าสังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์ทั้งหมดต้องกลับถึงภูเขาหนิวโถซันก่อนตะวันตกดินพอเข้าสู่ของพื้นที่ของตระกูลอุยจางอี้จางหวีถงสองอาหลานไม่อาจควบม้าสืบต่อให้ผู้คนประคองลงมาจับยัดเข้ารถม้าคันหนึ่งจางอี้หลับตาลงอย่างปวดร้าวพึมพำว่าตระกูลจางเรา ครอบครองเมืองถงเหยินมา500 ปีหรือว่าดวงชะตาสิ้นสุดแล้วจางหวีถงขบเขี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่าพวกมันต้องเล่นลูกไม้เล่นลูกไม้แน่นอนจางอี้สายหน้ากล่าวว่าวัวเป็นพวกเราจัดหามาระหว่างทางเป็นพวกเราส่งคนมาก่อเรื่องพวกมันยังเล่นลวดลายใดได้นี่เป็นเจตนาของฟ้าพลางก็ยกมือปิดหน้ากล่าวว่าดีที่ฟ้าไม่พิฆาตผู้คนเกินไปให้พวกมัน วกมายังพื้นที่ของตระกูลอุ๋ยแล้วไม่เช่นนั้นเราคงไม่อาจแบกหน้าไปพบกับพี่ใหญ่ จางหวีถงขบคิดแล้วกล่าวพวกมันมีวูซือมีหนอนคุณใสพวกมันใช่ปล่อยหนอนคุณใสต่อวัวตัวผู้นั้นหรือไม่ จางอี้กล่าวอย่างระหวยลอยแรงว่าหนอนคุณใสยังไม่พิสดารถึงขั้นนี้ไม่เช่นนั้นแมวดิบคงขึ้นครองแผ่นดินแล้ว ขณะที่ทั้งสองหารือกัน อินโกเล่า ก็ลอบล้วงหนอนคุณใสออกมาตัวหนึ่งเขาย่อมไม่มีความสามารถควบคุมวัวตัวผู้แต่สามารถกระตุ้นพลังซ่อนเร้นของวัวขึ้นมาตามแผนของพวกเขาวัวตัวนี้สมควรกลับถึงภูเขาหนิวโถซันก่อนตะวันตกดินมีนิทานปรัมปรากล่าวว่ามีคนพบเห็นขุมทรัพย์แต่เนื่องด้วยละโมบโลภมากเป็นเหตุให้คลาดเวลาจากมาสุดท้ายถูกฝังอยู่ใต้ดินพร้อมกับขุมทรัพย์การเดิมพันครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันหากพวกเขาละโมบเกินไปคลาดเวลาเดินทางกลับสุดท้ายคงคว้าน้ำเหลวแต่ผู้คนล้วนเห็นแก่ตัวถึงแม้ชนเผ่าเก๋อตัวเรา จับมือเป็นพันธมิตรกับตระกูลอุยอินโกเล่ายังคิดช่วงชิงผืนดินให้กับแมวดิบมากกว่านี้เมื่อเป็นเช่นนี้เวลากลับไม่เพียงพออินโกเล่าได้แต่ใช้หนอนคุณใสแล้ว การเพาะเลี้ยงหนอนคุณใสไม่ง่ายได้อายุขัยของตัวหนอนก็ไม่ยืนยาวหนอนคุณใสที่เพาะเลี้ยงสำเร็จจะไม่มีอายุยืนหลังจากตายแล้วต้องเพาะเลี้ยงใหม่ดังนั้นนอกจากใช้หนอนคุณใสชั้นต่ำสำหรับซ้อมมือแล้ว คนเพาะเลี้ยงหนอนคุณไสยจะไม่จัดเตรียมหนอนคุณไสยมากเกินไปแต่มีหนอนคุณไสยชนิดหนึ่งที่คนเพาะเลี้ยงหนอนคุณไสยล้วนพกติดตัวนั่นคือหนอนคุณไสยที่เพิ่มพูนพลังชีวิตยืดชีวิตให้กับหนอนคุณไสยซึ่งเย่เสี่ยวเทียนได้จากตงเทียนใช้ต่อกรกับกอจีเก๋อหลงผู้คนทั่วไปพอรับประทานหนอนคุณไสยชนิดนี้ลงไปกำลังวังชาระดับความเร็วและปฏิกิริยาจะเพิ่มพูนกว่าเดิม5เท่าแต่ค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายออกคือภายหลังเหตุการณ์จะล้มป่วยลุกไม่ขึ้นจาก หากใช้พลังชีวิตที่ซ่อนเร้นมากเกินไปอาจมีอันตรายถึงแก่ชีวิตตอนนี้ถึงเวลาใช้หนอนคุณไสยตัวนี้แล้วอินโกเล่าปล่อยหนอนคุณไสยออกไปอย่างเงียบเชียบจากนั้นเกิดตอนเราบอกใบ้ให้เรานักรบบนหลังม้าส่งเสียงร่ำร้องหวดแส้ในมือโดยแรงภายใต้การเร่งรัดของเหล่านักรบบนค่ายภูเขาวัวตัวผู้ค่อยเร่งความเร็วขึ้นแต่ว่ายังไม่พอระดับความเร็วเช่นนี้ไม่สามารถกลับถึงภูเขาหนิวโถซันก่อนตะวันตกดินจางอี้สองอาหลานเห็นเช่นนั้นค่อยลิงโลดขึ้นมาแต่ผ่านไปครู่หนึ่งวัวตัวนั้นพลันร้องมอลากผานไถพลิกผืนดินเช่นตอนเช้าตรู่โดยไม่ออมแรงแต่อย่างไรวัวตัวผู้คล้ายกลายเป็นวัวบ้ายิ่งวิ่งยิ่งรวดเร็วเหล่านักรบก็ลงแส้ราวคลุ้มคลั่งเล่งเร้าวัวตัวผู้นั้นเย่เสี่ยวเทียนควบม้าตามหลังหัวใจเต้นระทึกตูมตามราวกับจะกระดอนจากปากในที่สุดวัวตัวผู้โถมถึงเชิงเขาหนิวโถซันพลันยืดคอร้องมออย่างยาวนานคนของค่ายภูเขา ที่รออยู่ที่เชิงเขาตลอดจนเย่เสี่ยวเทียนและพวกพลันระเบิดเสียงโห่ร้องออกมาจางอี้และจางหวีถงกลับหน้าซีดเผือด กระแทกนั่งลงในรถ ยังไม่ทันสิ้นเสียงวัวร้องวัวตัวผู้นั้นก็ล้มคลืนลงใช้พลังชีวิตออกจนหมดสิ้นมันแผ้วถางพื้นที่ให้กับชนเผ่าถึงแม้มันไม่มีชื่อแต่ตำนานของมันได้รับการกล่าวขานตลอดไประหว่างที่ชนเผ่าเก๋อตัวเราอยู่บนเขาไม่ได้คำนวณพื้นที่ที่ครอบครองอย่างละเอียดแต่พวกเขาคำนวณความยาวของวัวตัวผู้ที่ไถคลาดพื้นดินตั้งแต่อาทิตย์ลอยขึ้นจนถึงตะวันตกดินกลับมีความยาวถึง72ลี้นับเป็นการอาศัยวัวตัวเดียวขีดแบ่งเส้นแผ่นดินเนรมิตแดนมังกรให้กับเจ้ารัตติกาลตึกหลังของตระกูลจางจางจือฝูเอนกายบนเตียงนอนเอนรับฟังคำบอกเล่าของน้องชายกับบุตรชายจนจบความเนิ่นนานยังไม่เอ่ยปากกล่าววาจาจางอี้ปาดหยาดเหงื่อบนหน้าผากเรียกพี่ใหญ่คำหนึ่งจางจือฝูพลันยืนขึ้นพลันเกาะตังเตียงเอนนอนลงสู่พื้นอย่างยากเย็นรากรองเท้าแตะเดินออกไป จางหวีถงร้องเรียกแต่จางจือฝูคล้ายไม่ได้ยินลากฝีเท้าอันหนักอึ้งออกไปตลอดรายทางบรรดาบ่าวไพร่หญิงรับใช้ทราบแล้วว่าตระกูลจางสูญเสียที่ดินผืนใหญ่ที่ถีซีซือเห็นผู้เป็นนายเดินมาต่างก็น้อมคำนับกระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออกโดยแรงภาพเหตุการณ์นี้คล้ายหนังเงียบเรื่องหนึ่งจางจือฝูเดินออกไปอย่างช้าๆจางหวีถงจางอี้ ตามติดอยู่ด้านหลังจนมาถึงศาลบูชาประจำตระกูลจางศาลบูชาประจำตระกูลจางคล้ายตำหนักหลังหนึ่งมีทั้งซุ้มประตูตำหนักกลางตำหนักข้างตำหนักหลังห้องข้างตะวันออกตกหอกลองระฆังหลังจากขึ้นบันไดมาผ่านซุ้มประตูมาถึงตำหนักกลางที่สร้างอย่างประณีตงดงามจางจือฝูเดินช้าๆเข้าไป ตะเกียงน้ำมันจึงซึ่งจุดมาเป็นเวลา500กว่าปียังจุดสว่างไสวบ่าวไพร่ที่ดูแลศาลบูชาเห็นจางจือฝูมาถึงต่างก็คุกเข่าโขกศีรษะจากนั้นล่าถอยไปจางจือฝูคุกเข่าลงบนเบาะกลมโขกศีรษะสามคราพลันร้องไห้โฮออกมาจางอี้กับจางหวีถงเข้ามาคุกเข่าลงจึงรีบคุกเข่าตามพอได้ยินเสียงร่ำไห้ต่างก็หลั่งน้ำตาออกมาจางจือฝูตีอกชกหัวโขกศีรษะขอขมาต่อป้ายวิญญาณของบรรพชนสะอึกสะอื้นพลางก็กล่าวว่า <laughs> ผู้เยาว์อกตัญญูจางต่อไม่สามารถรักษาเกียรติภูมิของบรรพชนไม่สามารถขยับขยายดินแดนกลับสูญเสียพื้นที่สูญเสียราษฎรไม่อาจแบกหน้าไปพบกับประมุขตระกูลจางทุกรุ่นวันนี้มาขอขมาต่อหน้าบรรพชนทั้งถ่ายทอดตำแหน่งประมุขของตระกูลให้แก่วีถงลูกเรา จางวีถงหน้าแปรเปลี่ยนรีบโขกศีรษะห้ามปรามว่า ทำไม่ได้ท่านพ่อความพลาดพลั้งเล็กน้อยนับเป็นอย่างไรขอท่านพ่อกอบกู้เกียรติภูมิของตระกูลจางกลับคืนมาผู้ที่กระทำผิดต่อตระกูลจางเราจะช้าเร็วต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยโลหิต จางจือฝูกล่าวอย่างหดหู่ว่าเราผู้เป็นบิดาไร้ความสามารถไม่อาจแบกหน้าเป็นประมุขของตระกูลจางสืบไปลูกเราเจ้าแบกรับภาระนี้แทนเถอะจางหวีถงไม่ยอมรับปากโขกศีรษะโดยแรงหน้าผากโขกกับพื้นอิฐเขียวจนผิวหนังปริแตกโลหิตหลั่งไหลจางอี้ที่ด้านข้างก็ช่วยเกลี้ยกล่อมจางจือฟูเห็นบุตรชายยืนกรานไม่ยอมรับตนเองก็ไม่มีเรี่ยวแรงกล่าววาจาได้แต่ทอดถอนใจเลิกราไปจางอี้กับจางหวีถงช่วยกันประคองจางจือฟูเดินช้าๆออกจากศาลบูชาบรรพชนเห็นยุ่ยหลงยืนรออยู่ที่หน้าศาลบรรพชนพอพบเห็นจางจือฟูก็รีบน้อมกายกล่าวว่าไต่เท้าจือฟูมีข่าวสำคัญจากเมืองกุ้ยหยาง จางจือฝูโบกมืออย่างอ่อนแรงกล่าวว่า กลับไปแล้วค่อยว่ากล่าว ยี่หลงติดตามหลังจางจือฝูมาถึงห้องนอนเขตตึกหลังจางจือฝูขึ้นเตียงนอนลงหอบหายใจชั่วขณะจึงกล่าวว่าเรื่องอันใด ยี่หลงนั่งลงบนเก้าอี้หน้าเตียงกล่าวว่าเมืองกุ้ยหยางส่งสารมาว่าราชสำนักเห็นว่าพื้นที่กุ้ยโจวเราเต็มไปด้วยภูเขาเส้นทางคดเคี้ยวอันตรายเต็มไปด้วยไข้ป่าจากกุ้ยโจวถึงหูกวางหรือคุนหมิงต้องใช้เวลา 2-3 เดือนอย่าว่าแต่ไปยังนครหลวงยังคิดปรับปรุงเส้นทางของกุ้ยโจวปีนี้ราชสำนักจัดสรรเงินก้อนหนึ่งสำหรับซ่อมแซมเส้นทางทางสำนักปู่เจิงซือเมืองกุ้ยหยางคัดเลือกระหว่างเมืองสือเฉียนกับเมืองถงเหยินเราแห่งหนึ่งจึงส่งสารมาสอบถามความเห็นของไต่เท้าท่านที่ว่าสอบถามแท้จริงแล้วให้ขุนนางจือฝูทำหนังสือขึ้นไปบอกความจำเป็นรีบด่วนของการปรับปรุงเส้นทางคมนาคมเส้นทางคมนาคมสำคัญของเมืองถงเหยินกับเมืองสือเฉียนที่เชื่อมกับภายนอกเป็นทางน้ำสำหรับเมืองสือเฉียนใช้ทางน้ำเสีย9ส่วนมีแต่ชาวบ้านที่ไม่พกพาของหนักจึงสัญจรผ่านทางภูเขาเมืองถงเหยินก็เช่นกันเมืองถงเหยินตั้งอยู่บนที่ราบสูงหวินกุ้ยมีทางน้ำมากมายนับแต่โบราณกาลมาการขนถ่ายสินค้าผ่านทางแม่น้ำอูเจียงจินเจียงอูหยางเหอ สงเถาเหอเป็นต้นส่วนเส้นทางรับส่งข่าวสารทางลัดของทางหลวงมีน้อยกว่าน้อยเมื่อไปถึงทางภูเขารถม้ายากผ่านได้พื้นที่ส่วนใหญ่ต้องพึ่งกรรมกรแบกหาม ในสมัยตั้งฮั่นพวกอูซิม่านก่อกบฏราชสำนักส่งกำลังมาปราบปรามทัพใหญ่พอมาถึงเมืองถงเหยินปรากฏภูเขาสูงสายน้ำเชี่ยวเรือไม่สามารถแล่นผ่านคิดเดินทางทางบก ทางภูเขาก็คดเคี้ยวถูกตรึงอยู่กับที่รับประทานเสบียงหมดสิ้นสุดท้ายถูกกวาดล้างสิ้นซาก หลังจากราชวงศ์ฮั่นเป็นต้นมาราชสำนักกับขุนนางท้องถิ่นก็ตัดเส้นทางเพิ่มขึ้นปรับปรุงสภาพแวดล้อมดีกว่าเดิมแต่ยังไม่ถึงกับสะดวกราบรื่น ครั้งนี้ราชสำนักจัดสรรเงินมาซ่อมแซมเส้นทางหากเมืองถงเหยินสามารถช่วงชิงมาย่อมเป็นผลดีต่อเมืองถงเหยินหลังจากที่การคมนาคมสะดวกจะนำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นระหว่างที่ซ่อมแซมเส้นทางก็จะมีการจ้างงานช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของท้องถิ่นแต่จางจือฝูพอฟังคำบอกของยี่หลงพลันก็นึกถึงคำทำนายของนักพรตฉางฟงที่ว่าเขาล่วงเกินเทพเจ้าไท่สวยเอี้ย ไม่ควรเปิดหน้าดินต้องอุทานดังอาลุกขึ้นนั่งมิน่าเล่าสวรรค์ไม่ช่วยเหลือเราปล่อยให้สูญเสียพื้นที่ที่บริเวณถีซีซือ ที่แท้เราฝืนเจตนารมณ์ของฟ้าทำการเปิดหน้าดินนั่นเองจางจือฝูพึมพำว่าเราจะไหนลืมเลือนไปเรื่องสำคัญเช่นนี้เรากลับลืมเลือนไปจางอี้กับจางหวีถงหันไปมองหน้ากันไม่ทราบว่าเขาลืมเลือนอันใดจางจือฝูเห็นว่าตนเองลืมคำเตือนของนักพจน์ฉางฟง กระทำการฝืนฟ้าจึงถูกฟ้าลงทัณฑ์ดังนั้นกล่าวว่าเมืองสือเฉียนใช้ทางน้ำเป็นหลัก สภาพภูมิประเทศเลวร้ายกว่าเมืองถงเหยินพวกเราอย่าได้ไปแย่งชิงกับเมืองสือเฉียนแล้ว ยี่หลงงงงันวูบจึงกล่าวไต่เท้าหากซ่อมแซมเส้นทางต้องใช้วัสดุหินและไม้จ้างแรงงานมากมาย จะกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองถงเหยินเมื่อเส้นทางคมนาคมสะดวกจะเป็นผลดีต่อเมืองถงเหยินเราไหนเลยยกให้กับผู้อื่นได้จางจือฝูสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่ายี่หลง ท่านไม่เข้าใจเรื่องนี้พวกเราจะไม่แย่งชิงยกให้กับเมืองสือเฉียนเถอะ ยี่หลง ยังคิดกล่าวต่อจางจือฝูหลับตาลงกล่าวว่าเฮ้ยตกลงตามนี้เราเหน็ดเหนื่อยแล้วท่านล่าถอยไปเถอะยี่หลงได้แต่กระทืบเท้าจากไปเพราะคำไม่ควรเปิดหน้าดินของนักพรตฉางฟงเป็นเหตุให้จางจือฝูตัดสินใจผิดพลาดอีกครั้งชื่อเสียงตกต่ำถึงขีดสุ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 ด